นี่คือแมปแดกทรายใน Roblox ซึ่งแบบนี้ก็ใช่เรากินทรายใช่ กินทรายที่อยู่ข้างๆเท้าคนอะวิธีการกินก็ง่ายๆก็แค่หยิบแก้วมาแล้วก็ตักทรายใช่ แล้วก็เอาเข้าปากเลย อืม รสชาติก็เหมือน
ซี บี ดี บี ดี
เฮ้ย ตรงนี้มีเต็นท์ด้วย ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นมีเรือ สำรวจซากเรือกัน เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีเสียงด้วย อ๋อ มันคือรหัสมอส เอส โอ เอส โอเค เรามาลองตักน้ำทะเลกินมั่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมเจอป้ายด้วย เดี๋ยว เหมือนจะเป็นป้ายที่บอกว่าคุณกินทรายไปกี่ครั้งนะ โอ้โห มันกินไปเป็นแสนครั้งเลยเหรอ พวกเนี้ย แม่ตายห่ากันพอดีแหละ เอาพายุเข้าอีกอะไรวะ โอ้ แต่ไม่เป็นอันตรายนี่หว่า ก็ไม่ได้สร้าง damage นี่หว่า โอเค งั้นก็ เอ่อ กินทรายต่อแล้วกัน แต่ว่านี่มีบ้านไว้ให้หลบฝนด้วย โอเค งั้นเรากินทรายแล้วกัน เอ๊ะ เหมือนจะเป็นทรายชนิดเปียกด้วยฮะ แสดงว่ากินไปก็ต้องมีความจุยซี่แน่เลย โอเค เรามาลองดูที่หลบฝนกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีคนมาหลบฝนกันนะ โอเค ก็เยอะแยะเลย งั้นเราไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้เรากินอีกบ้าง โอเค ผมเห็นเกาะอยู่ตรงนู้น ผมจะว่ายน้ำไปแล้วกัน โอเค ถึงแล้ว ตรงนี้มันเหมือนพื้นหญ้าเลยฮะ แต่ว่ามันกดกินไม่ได้ อันนี้เหมือนจะเป็นเอ่อดินภูเขาไฟฮะ ลองกินดูแล้วกัน กินไปน่าจะเป็นมะเร็ง โอเค รสชาติก็ไม่ได้แย่ โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นลาวาฮะ ลองโดดไปดู อ่าชิบหายแล้วตายแน่เลย โอเค กินก่อนตายแล้วกัน รสชาติก็เผ็ดๆดี